สวัสดีค่ะวันนี้น้องหญิงมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่บีควิกบิ๊กซีนะคะ บิ๊กซีขอนแก่นสองค่ะ น้องหญิงก็เลยถ่ายบรรยากาศไปเมืองนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่เมืองนี้นะคะนี่ค่ะ นี่บิ๊กซีขอนแก่นสองแล้วแล้วเราก็จะเข้าไป นั่งพักที่บิ๊กซีหน้าประมาณเขาบอกว่าหน้า แล้วประมาณ เกือบทุ่มอยู่ดอกมั้ง อันนี้ข้างในบิ๊กซีนะคะ โอ้ยเสื้อดำ ชุดดำเขามีขายเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นอเมซอนอันนี้ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี เปลี่ยนใหม่ เราก็ มานั่งรอที่ส่งอาหารแล้วกัน ถ้ารถศิลากระด้งเติบค่ะ พอรถจะเสร็จก็นาน เรามานั่งรอที่ส่งอาหารนะคะ เงียบมากไม่มีคนเลย จะบอกว่าโดนๆมาหม้องนี้เทื่อนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ นวดก่อนนิดหนึ่ง นวดก่อน นวดก่อน อะไรนะคะ ไม่ไม่นี่ อืม